ติดตามผู้ที่ก่อเหตุอะไรไงบ้าง
ยังเลยค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าหลักฐานไม่พอก็ค่ะ
อืม เหตุ
พ่อโดนทำร้ายร่างกายค่ะ
นะ เมื่อไหร่อะครับ
วันนี้ค่ะ เมื่อตอน10 โมง10 โมงกว่าๆค่ะ
นะแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงฮะเราทราบรายละเอียดอะไรไหมฮะ
พ่อเขาเข้าไปตัดไฟอะค่ะ แล้วทีนี้เหมือนเจ้าของบ้านเขาไม่พอใจอะค่ะ เขาก็เลยมารุมทำร้ายร่างกาย
อืมเหตุเกิดที่ไหนอะครับ
ตรงคูบางหลวงอะค่ะ หมู่ 4
แล้วตอนนี้อาการของคุณพ่อเป็นไงบ้าง
ตอนนี้พ่อมีเลือดในสมองค่ะ เป็น 0.3% ค่ะ แล้วก็กระดูกหน้าหักค่ะ
อืม มีการไปแจ้งความอะไรหรือยัง
มีแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้คดีไปถึงไหนยังไงฮะตำรวจได้ติดตามผู้ที่ก่อเหตุอะไรไงบ้าง
ยังเลยค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าหลักฐานไม่พอ
อืม
เพราะว่าคลิปเหมือนคลิปก็ได้มาจากคนอื่นนะคะ
อืม
แต่ว่าตำรวจก็ยังไม่ได้ช่วยแบบ
อืม
ไปตามไป
คนที่ก่อเหตุทำร้ายพ่อเราอย่างไรบ้างฮะ
มันเกินไปจริงๆอ่ะ มันแบบ มันเรื่องแค่นี้เองอะค่ะ ใช่เขามาทำตามหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วรู้ไหมครับว่าพ่อเนี่ยเคยมีเรื่องอะไรกับเขามาก่อนไหม
ไม่
รู้จักกันมาก่อนไหมฮะ
ไม่รู้จักเลยค่ะ
อันนี้เกี่ยวกับเรื่องที่ว่ามาตัดไฟ
ใช่
อืม
คลิปใช่ไหมคะ
ครับ
ได้มาจากคนแถวนั้นอีกทีหนึ่งอะค่ะ
พอเห็นคลิปแล้วมีความรู้สึกไงฮะ
หนูแบบโมโหมากที่แบบมันเกินไปจริงๆอะเขาแบบ โยนพ่อหนูลงน้ำอะแบบ
โยนลงน้ำด้วยเหรอครับอืม คลิปอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่มีอะไร
อันนี้คือชาวบ้านมาช่วยหรือว่า
ใช่ใช่ค่ะ เขาช่วยเอาขึ้นมา
อืม นี่โยนพ่อลงน้ำเลยเหรอ
ใช่
ก็การกระทำของคนผู้ก่อเหตุนะครับ รุนแรงมากนะครับ ก็ทำร้ายร่างกายเสร็จแล้ว แล้วยังโยนพี่ชายผมลงไปในน้ำ แล้วก็ลงไป ทำร้ายร่างกายซ้ำอีก แล้วเสร็จแล้วก็เอารถมอเตอร์ไซค์โยนลงน้ำไปอีก นะครับ ร่างกายเจ็บไม่พอเสียหายทรัพย์สินเสียหายอีกนะครับ ก็อยากฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เร่งรัดจับกุมผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะครับ
ญาติเป็นญาติผมครับทางแฟนผมครับ
ฮะ แล้วตรงนี้เราคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องในการตัดไฟอะไรเราพอทราบอะไรไงบ้างฮะ
อ๋อ คือเขาไปตัดไฟทำตามหน้าที่อะพี่ แล้วแบบเขาเหมือนมีปัญหาว่าตัดไฟ
ฮะ
ตัดอะไรตัดมั่วอะไรเปล่าอย่างเงี้ยพี่
อืม
ใช่
แล้วจริงๆจากการตรวจสอบของว่ามีการตัดจริงไหมแล้วก็เป็นถูกบ้านไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ส่วนมากถ้าตัดไฟก็ต้องเรียกให้เขาไปจ่ายก่อนเงี้ยพี่เรียก
อืม
พูดด้วย ว่าตัดว่าจะถ้าไม่จ่ายอย่างเงี้ยจะตัดไฟอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่จริงๆก็ไม่อยากตัดหรอกพี่ถ้าตัดแล้วมันจะมีปัญหา ครับ
และเราในฐานะที่ว่าเราก็ทำงาน
ใช่
การไฟฟ้าเหมือนกันอยากจะฝากถึงผู้ที่ใช้ไฟกับ
ครับ
คนที่ไปตัดไฟอะไรยังไงบ้างฮะตรงนี้
ก็ อยากให้ ถ้าเข้าไปตัดเงี้ยก็ไม่อยากตัดแต่พี่อยากให้เขาเข้าไปจ่ายอะ ครับ
ฮะ และเราเห็นคลิปแล้วเป็นไงฮะตรงนี้
สะเทือนใจมากค่ะ 3 คนต่อ 1 คนเนี่ยมันทำ เกินเหตุไปหมดเลยเนี่ย รับไม่ได้ค่ะ แล้วคนหลานนี่ก็เป็นหัว เสาหลักของบ้านยังมีลูกเล็กๆอีก2 คนเล็กๆที่ต้องรับผิดชอบ เพราะคนทำมาหากินนะคะ อยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยหน่อยค่ะ ให้ดำเนินการให้มันเร็วที่สุด เนี่ยตอนนี้ หมอก็แจ้งมาแล้วว่าเลือดข้างในสมองกรามหัก